สวัสดีค่ะ อาจารย์มิว ลักกี้สตาร์นะคะ พบกับรายการ Lucky Star พามูนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องดาวพฤหัสยกย้ายราศี แต่ละราศีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนเลยค่ะว่าดาวพฤหัสยกย้ายเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสจะยกย้ายจากราศีมังกร เข้าไปอยู่ที่ราศีกุมนะคะ ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งสติปัญญา คือดาวแห่งความมั่นคง คือดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มีดาวพฤหัสดี ใครก็ตามที่มีดาวพฤหัสเด่นเนี่ยบอกเลยว่าสุขสบายทั้งชีวิตชีวิตไม่ลำบากแน่นอนนะคะ ในส่วนของการยกย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีในรอบนี้นะคะ ท่านจะยกย้ายเปลี่ยนแปลงราศีในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ เรียกว่ายกเข้ามาแล้วให้คุณเป็นอย่างมากเลย ความอึดอัดหรือความไม่สบายใจที่มันมีมาตลอดหลายๆปีเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ ในส่วนของราศีมังกรก่อนเลยนะคะ ราศีมังกรเนี่ยดาวพฤหัสจะยกย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่ดีในส่วนของการเงินด้วย ดังนั้นค่ะ ชาวราศีมังกรจากที่เคยมีปัญหาเรื่องการเงิน จากที่รู้สึกว่าอึดอัด อาจจะโดนโกง อาจจะโดนเอาเปรียบมาก่อน เรียกว่าการเงินของคุณในช่วงของปีนี้ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ การเงินถือว่าจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะได้มีโชคมีลาภด้วย ใครที่รอในส่วนของโชคลาภอยู่บอกเลยว่ามาแน่นอนค่ะ ต่อกันด้วยราศีกุมนะคะ ดาวพฤหัสยกย้ายเข้ามาทับราศีของตัวเองถือว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม อย่าลืมว่าดาวพฤหัสคือโชคดีนะคะ เข้ามาอยู่ที่ตัวเองเนี่ย ตัวเองจะโชคดีแน่นอนอยู่แล้ว สำหรับเรื่องของการทำงานเองก็ตามค่ะ บอกเลยว่าการงานจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะได้รับโอกาสดีๆในส่วนของการงานด้วย แล้วก็ชีวิตค่ะ จากที่เคยติดขัดอึดอัดหรือว่ามีปัญหา ทั้งในเรื่องของสุขภาพเอง ทั้งในเรื่องของการเงินเอง บอกเลยว่าชาวราศีกุมเนี่ยโล่งทุกเรื่องเลย เพราะว่าสิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาเราแล้วนะคะ แล้วก็พฤหัสบดีเนี่ยจะยกอยู่มาอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยปีกว่าๆเลย ดังนั้นเนี่ยดียาวๆไปเลยนะคะ และในส่วนของราศีมีนนะคะ ดาวพฤหัสบดียกย้ายครั้งนี้อาจจะไม่ค่อยดีสำหรับชาวราศีมีนเท่าไหร่นักนะคะ หนึ่งในสิ่งที่จะต้องระวังเลยคือในส่วนของครอบครัว เพราะว่าพอราศีมีนเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสยกย้ายออกมาเป็นวินาศเนี่ยหนึ่ง ต้องระวังการสูญเสียด้วยสำหรับเรื่องของคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังอาจที่จะยังมีอุปสรรคหรือไม่ได้เป็นดั่งใจ แล้วก็อาจจะต้องระวังในส่วนของการถูกโกงเงิน การถูกเอาเปรียบด้วยนะคะดังนั้นจำไว้เลยว่าราศีมีนยาวๆไปเลย จะทำคุณคนไม่ขึ้น อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ต่อกันด้วยราศีเมษนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าดีที่สุดในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาเลย เพราะว่าราศีเมษเนี่ยบอกไว้ก่อนว่า มีอุปสรรคมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ดาวมฤตยูเข้ามาทับลัคนาเนี่ยบอกเลยว่าทั้งเรื่องของการงานบางคนเนี่ยทำงานอยู่ดีๆก็ตกงานเลยนะราศีเมษนะคะ เรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละกันนะคะ แต่ว่าพอดาวพฤหัสยกย้ายราศีเนี่ยเข้ามาเป็นลาภะหมายถึงอะไร หมายถึงโอกาสดีๆกำลังจะเปิดค่ะ ดังนั้นชาวราศีเมษนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไกล มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในในส่วนของการทำงานด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยที่ตกงานอยู่ก็จะได้รับเขาเรียกว่าการเชิญ การชวน หรือว่าการแบบเรียกว่าเรียกเข้าไปทำงานนะคะ ในที่ทำงานดีๆด้วย ดังนั้นการเงินก็ถือว่าดีนะคะ การงานก็ถือว่าดี โอกาสก็ถือว่าเปิด แล้วก็ดวงของชาวราศีเมษดีที่สุดในรอบ ห้า ปีด้วยค่ะ ต่อกันด้วยราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภหรือว่าลูกวัวนะคะ อาจารย์มิวขออนุญาตเรียกว่าลูกวัวแล้วกันนะคะ ลูกวัวเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายเข้ามา มีผลดีในส่วนของการทำงาน ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่างานจะรุ่ง งานจะยุ่ง แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยค่ะนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเลยแหละ สำหรับในช่วงนี้ แต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะ เพราะว่าคุณอาจจะทำงานหนักจนพักผ่อนน้อย อาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียด เรื่องของเขาเรียกว่าการพักผ่อนน้อย หรือว่าระวังในส่วนของการนอนด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับโลภแล้วก็อยากจะเอาแต่เรื่องของงานเป็นหลักเลย ต่อด้วยราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็ยกเข้ามาที่สุภะ สุภะแปลว่าความสุขความเจริญด้วย ดังนั้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่รู้สึกว่าติดขัดอึดอัดมานาน หรือว่าชาวราศีเมถุนที่ไม่มีโชคเลย บอกไว้ก่อนค่ะว่าดาวพฤหัสยกมาในครั้งนี้ คุณจะมีโชค จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ดังนั้นนะคะชาวราศีเมถุนถ้าอยากจะมูให้มีโชคเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้ทัวร์ทำบุญทัวร์ไหว้พระให้หนักเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้ามาหนุนนำให้ดวงของคุณมีแต่ความสุขความเจริญจะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนค่ะ ต่อกันด้วยชาวราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าดาวพฤหัสบดียกมาครั้งนี้ไปอยู่ที่ภพมรณะนะ มรณะแปลว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย ดังนั้นค่ะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ระวังในเรื่องของการผ่าตัดด้วย แต่ว่าใครก็ตามนะคะที่มีแพลนในส่วนของการศัลยกรรม หรือว่ามีแพลนที่อยากจะผ่าตัดอยู่แล้ว แต่ยังหาจังหวะไม่ได้ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ด ถือว่าเป็นการแก้ดวงไปโดยปริยายเลยแต่ว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่าเอ๊ะกังวลจังเลยในส่วนของการที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วย แนะนำนะคะว่าอยากให้ไปทำบุญในส่วนของการบริจาคโลงศพ หรือว่าการปล่อยปลาจะช่วยแก้จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ต่อกันด้วยราศีสิงห์ค่ะ เรียกว่าลูกสิงโตในช่วงนี้จะมีคู่อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าพระฤหัสบดีค่ะยกย้ายเข้ามาในส่วนของปัตตนิหมายถึงว่าคู่ครอง ดังนั้นค่ะ ชาวราศีสิงห์ใครที่โสดอยู่ก็จะมีคู่ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าคู่เนี่ยจะดูมีอายุนะ หรือว่าถ้าสาวๆอาจจะเรียกว่าอาจะได้หลัวแก่ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ใครที่ยังไม่สละโสดก็มีเกณฑ์ได้สละโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แต่งงานแล้ว ถือว่าคู่ครองเนี่ยจะมาหนุนดวงของเราหรือว่าเข้ามาช่วยเราทั้งในเรื่องทั้งในส่วนของการเงิน ทั้งในส่วนของการดูแลครอบครัวด้วย ดังนั้นเนี่ยเข้ามาแล้วราศีสิงห์มีผลดีในส่วนของคู่ครองนะคะ ราศีกันค่ะ ดาวพฤหัสบดียกย้ายในรอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ ต้องระวังการแตกหักแตกแยกกับคนรอบข้างด้วย เช่นถ้าใครก็ตามเนี่ยทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วน ต้องระวังการโดนโกง หรือว่าแตกแยกกันในส่วนของการเงินเลยค่ะ เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาในส่วนของอาริ หมายถึงว่าปัญหาอุปสรรคหรือว่าศัตรู ดังนั้นเนี่ยชาวราศีกันนะคะ ระวังจะมีคนคิดไม่ดีนะ ต่อให้เราทำดีแค่ไหน ต่อให้เราดีกับเขาแค่ไหน สุดท้ายอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีคอยหักหลังเราอยู่ ดังนั้นนะคะ ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะ ต่อกันด้วยชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าจะมีข่าวดีส่วนในส่วนของเรื่องของครอบครัวด้วย เพราะว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่ากำลังจะมีแพลนนะคะ อยากที่จะมีไอ้ตัวเล็ก อยากจะมีน้อง หรือว่าอยากจะมีบุตรเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าดาวพฤหัสบดีนะคะ ยกย้ายเข้ามาที่ปุตตะ หมายถึงว่าคุณจะได้อภิชาตบุตร หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ มีเกณฑ์จะมีข่าวดีในส่วนของสมาชิกใหม่ในครอบครัวค่ะ ดังนั้นใครที่มีแพลนอยากจะมีลูก อยากจะสร้างครอบครัวนะคะ สำหรับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดี เปิดอู่ได้เลยจ้า ต่อกันด้วยชาวราศีพิจิกกันบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามีข่าวดีทั้งเรื่องรถใหม่บ้านใหม่นะนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดียกย้ายมาในครั้งนี้นะคะ จะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะมีบ้านนะคะ ใครที่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยมีเกณฑ์จะได้บ้านแน่นอนในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ หรือว่าใครที่อยากที่จะมีรถเปลี่ยนรถซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ซื้อทาง บอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าเป็นข่าวดีมากๆ หรือว่าใครก็ตามนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะขายที่แล้วมันขายไม่ได้สักทีสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีข่าวดีอย่างแน่นอนค่ะ และราศีสุดท้ายนะคะก็คือราศีธนูเนาะ ราศีธนูนะคะก็เรียกง่ายๆว่าดาวพฤหัสบดียกย้ายในครั้งนี้คุณจะได้เพื่อนดีๆ คุณจะได้มิตรดีๆ หรือว่าจะได้หุ้นส่วนดีๆในส่วนของการทำงานค่ะ ไม่ว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่ากำลังอยากจะย้ายงาน แล้วกังวลว่าเราจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีไหม จะได้หุ้นส่วนที่ดีไหม บอกไว้ก่อนเลยว่าดีมากๆค่ะ เพราะว่าคนที่เกิดในราศีธนูจะมีกัลยาณมิตรเข้ามาหนุนนำดวงชะตาของเรา ให้จับเงินให้จับทองให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนค่ะ แล้วจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ สิบสอง ราศีก็จะมีแค่ไม่กี่ราศีเท่านั้นเองที่จะต้องระวังตัวนะคะ แต่สรุปสุดท้ายแล้วเราจะต้องใช้ชีวิตด้วยสตินะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะมีสติอยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกง่ายว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเนี่ยนิ่งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งสติปัญญา ดังนั้นเนี่ยห้ามใช้อารมณ์เป็นอันขาดนะ เพราะถ้าเราใช้อารมณ์ปุ๊บ จะจากที่จะดีจะกลายเป็นว่าให้โทษทันทีนะคะ ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ รับพฤหัสบดีที่จะยกย้ายนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเทปหน้าค่ะ